ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FBA แปดสิบเก้า Official วันนี้เรามีบอล ห้า คู่มาวิเคราะห์กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คู่แรกคู่เด็ดวันนี้ซันเดอร์แลนด์ในปีนี้มีฟอร์มในรังที่แข็งแกร่งมาก แม้เบิร์นลี่ย์จะดีขึ้นมาในช่วงหลัง แต่เกมนอกบ้านก็ยังไว้ใจไม่ได้ ดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่ดีพอบทคว้าชัยได้ในที่สุด ตามมาที่คู่ สอง อูดิเนเซ่อาจจะทำได้ดีในเกมล่าสุด แต่ที่ผ่านมายามเจอกับทีมหัวแถว พวกเขามักไม่รอด แม้โรม่าจะเล่นเกมยุโรปมา แต่ศักยภาพรวมยังดีกว่าเยอะ เกมรุกพร้อมเล่นงานเจ้าบ้านที่แนวรับไม่ได้แกร่งอะไรอยู่แล้ว เกมนี้หมาป่าคงไม่พลาดเอาชนะไปได้ คู่ สาม มายอร์ก้า ตั้งเป้าเก็บชัยชนะเพื่อขยับอันดับหนีโซนอันตราย ขณะเดียวกันเซบีย่ามาเยือนด้วยสภาพไม่สมบูรณ์ และยังทำผลงานในซีซั่นนี้ขาดความคงเส้นคงวาด้วย ดังนั้นทีมชาวเกาะที่เล่นในบ้านจึงมีโอกาสบดคว้าชัยเช่นกัน คู่ สี่ บราก้า ตั้งเป้าบุกมาเก็บชัยชนะเพื่อไล่จี้กลุ่มทีมนำ ขณะเดียวกัน เอ เอฟ เอส ทำผลงานแย่ไม่ชนะตลอด สิบเก้า นัดที่ผ่านมา และยังมีจุดอ่อนในการเล่นเกมรับด้วย จึงน่าจะต้านทีมเยือนลำบาก คู่สุดท้าย ปอร์โต้ทำผลงานดีและดูครบเครื่องกว่าทั้งรุกและรับ ขณะเดียวกัน กาซาเปียทำผลงานในซีซั่นนี้ไม่ดีนัก และยังมีปัญหาในการเล่นเกมรับด้วย จึงน่าจะต้านทีมเยือนลำบาก